เขาจะให้สถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณไหม เลือก 1 หรือ 2 พิมพ์ใต้โพสต์ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรอยากเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไป ใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงอาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาทำนายดวงชะตาสำหรับคุณใครที่ เป็นสายสะสมไพ่ใครที่เป็นลูกหลาน บรมครูปู่ฤาษี อยากบูชาไพ่อยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไป ตั้งจิตนิ่งๆ สำหรับท่านที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่ง ไพ่ขึ้นมาว่าน้อง เขาอาจมอง ว่าคุณเป็นคนสำคัญในชีวิตเขาแต่ในฐานะที่ค่อนข้างเป็นผู้ดูแลหรือให้ความรักเหมือนพี่น้อง ซึ่งอาจจะไม่ชัดเจนในเรื่องของฐานะ คนรัก ไพ่ขึ้นมาเลยว่าราศีพฤษภความสัมพันธ์มีความมั่นคงแต่ไปอย่างช้าๆเขาต้องการเวลาในการตัดสินใจและให้สถานะที่ชัดเจนความอดทนและความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าชู้ ให้ระวังว่าเขาอาจมีความสัมพันธ์หรือมีความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนกับคนอื่นด้วยความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความซับซ้อนและต้องการการสื่อสารที่เปิดเผย ไพ่ขึ้นมาว่าโดดเดี่ยว เขา รู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจยังไม่พร้อมให้สถานะที่ชัดเจนต้องการเวลาในการ ใคร่ครวญในการพิจารณาความรู้สึกต่อตัวเขา ไพ่ขึ้นมาว่าตนุตัวตนเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปอย่างจริงจัง และมั่นคงแต่ยังต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ ใช้เวลาในการดูใจ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าทะเลาะวิวาท ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งหรือความไม่ลงรอยในความสัมพันธ์ อาจต้องการการแก้ไขปัญหา การสื่อสารเพื่อความสัมพันธ์ที่ดี ยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นมาว่าใจอ่อน เขามีความรู้สึกอ่อนไหวและอาจยอมรับความรู้สึกของคุณ แต่ก็ยังไม่แน่ใจที่จะแสดงสถานะความสัมพันธ์อย่างไรดี ไพ่ขึ้นมาว่ากลมเกลียวความสัมพันธ์มีความผูกพันและความรักแน่นแฟ้น แต่ยังช่องใช้เวลาในการเข้าใจและความชัดเจน ไพ่ขึ้นมาว่าหัวหน้าเขา มีบทบาทที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องอื่นๆ ซึ่งอาจจะทำให้เขาต้องใช้เวลาคิดและตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับคนที่เลือกใบที่1เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ แสดงสถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจน นี้ในตอนนี้ แต่ความรู้สึกและความผูกพันที่ลึกซึ้งควรให้เวลาและอดทนในการที่เขาจะตัดสินใจและแสดงออกซึ่งความรู้สึกของเขา สำหรับท่านที่เลือกหมายเลข2ไพ่ขึ้นมาเลยว่าไม่ใช่ อาจมีความไม่ชัดเจนหรือไม่มีการยืนยันสถานภาพ ความสัมพันธ์ในตอนนี้ เขาอาจยังไม่พร้อมหรือมีข้อกังวลบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าเจ้าที่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ต้องได้รับการดูแลและการคุ้มครองจากผู้อื่น หรืออาจจะมีผู้มีอิทธิพล ที่ต้องการให้คำแนะนำหรือแทรกแซงความสัมพันธ์ครั้งนี้ ค่อนข้างชัดเจนนะครับญาติผู้ใหญ่นะฮะญาติผู้ใหญ่หรือผู้มีอิทธิพลในชีวิตของเขา จะมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้การมี คำปรึกษาหรือการยอมรับจากคนเหล่านี้อาจส่งผลต่อการแสดงความชัดเจนในสถานะ ความสัมพันธ์ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าปิดบัง เขายังคงมีความรู้สึกหรือข้อมูลบางอย่างที่ยังปิดบังไว้เปิดเผยไม่ได้ทั้งหมด ซึ่งทำให้ไม่สามารถให้สถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้ ไพ่ขึ้นมาเลยว่าโจร ควรระมัดระวังเรื่องความซื่อตรงหรือความ ไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์เขาอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่ชัดเจนไม่ตรงไปตรงมา ไพ่ขึ้นมาว่าหวังดี แม้เขาอาจยังไม่สามารถที่จะให้สถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้ แต่เขาก็มีความปรารถนาดีและต้องการให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นไปในทางที่ดี ไพ่ขึ้นมาว่าอันตรายมีความเสี่ยงหรือมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากความไม่ชัดเจนของสถานภาพความสัมพันธ์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังและตรวจสอบอย่างรอบคอบ ไพ่ขึ้นมาว่าเจ้ากรรมนายเวร มีความเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ในอดีตหรือปัญหาที่สะสมมาซึ่งอาจส่งผลต่อสถานภาพที่ชัดเจนในครั้งนี้ ราศีกรกฎไพ่ขึ้นมาว่าเขามีความรู้สึกที่ซับซ้อนมีความรู้สึกที่สับสนนะครับต้องการความชัดเจนในเรื่องความรู้สึกและการตัดสินใจอาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาและตัดสินใจให้ชัดเจนโดยรวมแล้วนะครับ การให้สถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอาจเป็นเรื่องซับซ้อนและมีอะไรต่างหลายอย่างที่ยุ่งยากกับเขาในการตัดสินใจแม้เขาจะมีความหวังดีและต้องการความชัดเจนแต่ก็ยังมีความกังวลและ ปัญหาต่างๆยังเข้ามาอยู่ทั้งมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยตัดสินใจนะครับคอย บังคับหรือว่าคอยให้คำแนะนำอยู่เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ยังไม่ชัดเจนและต้องรอเวลา บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุดอาจารย์แนะนำ บูชาสาลิกาลิ้นทองมีน้ำมันจันว่าน ยันอักขระณเมตตาบูชา449ทำพิธีแล้ว สาลิกาลิ้นทองเน้นการพูดการเจรจา การพูดเจรจาเป็นทรัพย์กระดกลิ้นได้เงินพูดอะไรคนรักพูดอะไรคนหลงพูดอะไรมีเสน่ห์จันว่านเรียกทรัพย์ เรียกการเงิน เรียกการค้าขาย เรียกคนอุปถัมภ์ พูดแล้วได้ทรัพย์พูดแล้วได้การเงินพูดแล้วได้คนอุปถัมภ์ พูดแล้ว ได้สิ่งดีๆปกติ499จัดโปร449เท่านั้นสาลิกาลิ้นทอง เหมาะกับตัวคุณมากๆตัวคุณบางทีก็ปากตรงปากแรง บางทีตัวคุณก็หงุดหงิดหุนหันพลันแล่นได้ง่าย แนะนำตัวคุณมีสาลิกาลิ้นทอง เพื่อเน้นการพูดการเจรจา หนุนดวงชะตา พูดแล้วแฟนรัก พูดแล้วแฟนหลง พูดแล้วมีเสน่ห์จันว่าน ใครที่ดวงตกยกมือขึ้น ใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิต แนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามัน ยันอักขระ108ครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาว ส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชง ฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ ความรักเป็นทุกข์ ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวา อาจารย์จะเอายันอักขระครอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมาก แนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี หนุนนำดวงชะตาตัวคุณ กดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย 449 หนุนนำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม วันนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ 699 30 นาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอดตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์ รักโชค มีความสำเร็จทุกประการ